ร้องอะไรเจ้าไดโนเสาร์ไม่ให้ออก ไม่ให้ออก นี่มันเป็นกรงของเจ้าไม่ให้ออก ออกไม่ได้เดี๋ยวก็โดนล็อก ข้าไม่ให้เจ้าออกหรอกเจ้าไดโนเสาร์ ไม่ต้องร้อง คำรามอยู่นั่นแหละ อยากออกเหรอ ไม่ให้ไม่ให้หยุดอย่าเขย่าเฮ้ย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 ไดโนเสาร์ออกมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครก็ได้ช่วยที ทีเร็กจะกินพอแล้ว ฮะใครอะใครอยู่ข้างหลัง ไอรอนแมนจัดการแล้วปิดหน้ากาก จัดการโอ้ โอ้โอ้ไอรอนแมนจัดการยิงเลเซอร์ไอรอนแมนจัดการยิงเลเซอร์ ไอรอนแมนจัดการต่อยเลย โย่ ไอรอนแมนจะโดนกินแล้วเฮ้ยใครมาช่วยนะสไปเดอร์แมนจัดการไดโนเสาร์แล้วเฮ้ยมีอาวุธอะไรมาด้วยอ่ะ อุปกรณ์ยิงใหญ่เหรอทุกคนจัดการเร็ว เร็วอุปกรณ์ยิงใหญ่จัดการ ไอรอนแมนจัดการโอ้ยสไปเดอร์แมนจัดการไดโนเสาร์ตัวนี้ให้ได้ จัดการยิงชักก่อนชักก่อน เอายิงไม่ออกเลยยิงโอ้ยโอ้โห จัดการ จัดการ โอ้สไปเดอร์แมนถูกไดโนเสาร์จับตัวได้แล้วโอ้ยสไปเดอร์แมนช่วยหน่อยเฮ้ยกระสุนอยู่นี่กระสุนกระสุนกระสุน reload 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 ยิงไม่โดนมันไปไหนกระสุนหายไปไหนแล้วกระสุนหมดกระสุนหมด เตรียมตัว reload นี่คือถุงมือนี่คือถุงมือสไปเดอร์แมนเหรอพี่ปื้มไหนขอดูหน่อยยิงจัดการ
ได้วุ้นไม่มาแล้ว
จัดการสไปเดอร์แมนได้อาวุธมาใหม่แล้วหุ้ยมีใครมาช่วยด้วยน้องชอกจัดการจัดการทุกคนจัดการน้องปอดไปลุยลุยลุย ไดโนเสาร์มันอยู่นู่นจัดการทุกคนจัดการ จัดการสไปเดอร์แมนสู้ไม่ได้ เหลือแต่โล่เหลือแต่โล่ น้องโชคจัดการ น้องโชคช่วยหน่อยเจ้าทีเล็กไปนู่นแล้ว ยิงยิงด้วยยิงด้วย อะไร อะไร โอ้ไม่มีใครจับเจ้าตัวทีเล็กได้เลยน้องปอจัดการ <laughs> เร็วมาชุบชีวิตสไปเดอร์แมนหน่อยแล้ว เร็ว <laughs> สไปเดอร์แมนเราแย่แล้วอาวุธอยู่กับใครอยู่กับน้องโชคนี่นะ เอาเร็ว น้องโปรดเร็ว <laughs> ขวานซิ่งขวานซิ่ง <laughs> โอ้โห ตอนนี้ทุกคนรวมพลังกันไล่ยิงไล่ฟันเจ้าไดโนเสาร์หนังเหนียว ไดโนเสาร์ตัวนี้มันหนังเหนียวมาก <laughs> สไปเดอร์แมนเราแย่อีกแล้วเร็วเร็วทุกคนมาช่วยเร็วสไปเดอร์แมนถูกจับแล้ว <laughs> มาช่วยชุบพี่ปื้มหน่อยแล้วสไปเดอร์แมนตายแล้วเร็วกดชุบแต่ตัว10 วินาทีสไปเดอร์แมนจะตื่นขึ้นอ้าวไปทุกคน รวมพลังกัน <laughs> เฮ้ยปืนหล่นแล้ว โอ้สไปเดอร์แมนถูกจับอีกแล้วเหรอ ฮะ น้องโปนเป็นฮักเหรอโอ้ย ทีเล็กเหมือนจะเหนื่อยแล้วจัดการจัดการทุกคนลุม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  ลุมลุม
ตายแล้วตายแล้ว
ผ่าเนื้อผ่าเนื้อ หนังมันเหนียวอ่ะ
อยู่ไม่ได้แล้วหนีดีกว่า
ทีเล็กหนีแล้วเร็วชุบพี่ปื้มกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเร็วไปเร็วทุกคนนู่นทีเล็กมันหนีไปนู่นเร็วเร็วเร็ว เร็ว ทีเล็กไปนู่นเร็ว จัดการทุกคนจัดการ จัดการ เอาให้ โอ้ย จัดการทุกคนรวมพลังโอ้ย ไอ้นั่นสไปเดอร์แมนโดนทับไปด้วย ทีเล็กมันหนังเหนียวอ่ะทุกคนน้องโชคมาจัดการหน่อยแล้ว
มาจะได้
ทีเล็กจับตัวพี่ปื้มไปแล้ว
มือสไปเดอร์แมนมาให้ฉัน
เอารับไปรับไป จุดอ่อนของเจ้าทีเล็กอยู่ตรงไหนมีใครรู้บ้าง
รู้
มีใครรู้บ้าง
รู้
ตรงลูกตายิงอ่ะโอ้ มันล้มแล้วทุกคนสามสาม สาม น้องโปรดสาม ทุกคนทีเล็กตายแล้วเย้ ขอลองซ้ำเจ้าทีเล็กตัวนี้หน่อยนะ ซ้ำตรงนั้นทีเร็กซ์ไม่เจ็บเราต้องซ้ำตรงนี้ ตรงนี้ อ้าวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ